น้องป้ายบูตอนนี้หนูเหลือแค่ยี่สิบสุดท้าย สี่พันเจ็ดร้อย บาทลูกค้าสเวตเตอร์คอกลมตีประมาณร้อยตัวนะคะพี่หมดแล้วนะคอกลมหลุดจองหมดแต่ว่ารอของหลุดจองพรุ่งนี้ได้ เนี่ยไซส์ดี ลูกค้า เป็นแบบลวดลายพวกลวดลายด้วยสีพื้นด้วยแต่จะหนักไปทางลวดลายเยอะหน่อยนะลูกค้านะคะ ห้าสิบห้า แอล สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะพี่รหัส ซี เอฟ อะไรนะบอใบไม้หนึ่งสี่
รีวิวก็ยังว่าง
นะคะพี่ฐานิดา บอใบไม้หนึ่งสี่ค่ะพี่เสื้อห้าสิบห้าแอล
ตัวปีอะไร
นะยืดดำไปแล้วค่ะพี่ สามพันห้าร้อย
ไปถามปีมัน
บาทแม่ เนี่ยอันนี้จะเป็นลวดลายแบบเยอะ ลวดลายเยอะ
แต่เวสอ่ะ มันราคาอยู่แล้ว
สี่สิบห้าโลตกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวได้ นะคะ เสื้อกั๊ก ไหมพรม นะคะแฟชั่นเลยถ้าเปิดงานสวมหัวแม่เสื้อกั๊กเนี่ยบอกเลยไม่ผิดหวังงานคัดดีคัดสวยคัดลวดลายเน้นๆเหมือนกันแต่อาจจะมีปนสีพื้นไปด้วยพวกแบบว่าแนวแบบสวยๆที่เป็นสีพื้นอ่ะเขาปนให้ด้วยนะลูกค้ายืดดำหมดแล้วแม่ยืดดำหมดแล้ว นะคะ ยืดดำหมดแล้ว ยืดดำหมดแล้วนะอันนี้ สี่พันเจ็ดร้อย ลูกใหม่รหัสอะไรคะ
ลูกไข่ล่างค่ะเบอร์ไม้สองหนึ่งเอ้ยเบอร์ไม้สามหกค่ะ
บอใบไม้สามสิบหกลูกค้า ก้อนใหม่บอใบไม้สามสิบหก สี่พันเจ็ดร้อย บาทลูกค้าจ๋า
น้องแตกลูกรีวิวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นวันวันนี้นะ
สี่พันเจ็ดร้อย บาท
ใจดีอยู่จ้า
น้องแฝด
ไซส์ดีเลย
ถ้าส่งบินไปแล้วไปดู
ถ้าเกิดว่าเป็นงานญี่ปุ่นนะก็มีนะญี่ปุ่นก็จะเป็นสไตล์แบบมินิมอลลูกค้าคนชอบมินิมอลสีพื้นแนวเนี้ยแนวโทนน้ำตาลครีมเบจอย่างเงี้ยเทาดำได้มีงานญี่ปุ่นด้วยนะคะแต่ถ้าคนชอบลวดลายลวดลายเยอะๆแม่ เอาตัวนี้ไป
แต่ผ้าเขาสะอาดจริง นี่
เขาแบบคลีนอะแล้วไหมพรมเขาสวย เดี๋ยวพลอยเรียงเรียงขึ้นไปให้อีก
แอปไม่
ไซส์ดีด้วยนะลูกค้า ใครจะเอาก้อนใหม่พิมพ์รหัสมาได้เลยหรือว่าเอาก้อนรีวิวก็รหัส ซี เอฟ
จอจานหนึ่งเก้าค่ะ
จอจานหนึ่งเก้าค่ะพี่ นะคะเอาก้อนรีวิวจอจานหนึ่งเก้านะที่หนูก็ใส่มาไลฟ์สดได้เรื่อยๆเลยผ้าไม่หนามาก ลูกค้า ผ้าแบบกำลังดี
ลูกรีวิวโซเอาค่ะ
รีวิวไปแล้วนะ ลูกรีวิวไปแล้วนะลูกค้า ก้อนใหม่รหัส บอใบไม้
เบอร์ไม้สามหกค่ะ
สามสิบหกนะคะอุ้ยสีสะท้อนค่ะ บอใบไม้สามหกนะลูกค้าก้อนใหม่นี่มีกิมมิค แต่งหมูอะไรใดๆ ต่อไปเอาเดทให้พี่หน่อย
ได้ครับเดซ่าเลยยากดีครับพี่
ยี่ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์
เอสเอสนะครับ
เออ เดี๋ยวไปต่องานเดทนะลูกค้า
กลางห้อง
เดทยี่ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เดทราคาประหยัด สองพันเก้าร้อย ลูกค้า สองพันเก้าร้อย เดทยี่สิบห้า เอส เอส นี่ปิดดุมแล้ว
โอ้ยสวยมาก
ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้สี่สิบห้ากิโลนะคะพี่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ตัวพรีเมียมเลย ของไปปูพี่ เน้นลวดลายนะคะเน้นลวดลายลวดลายเยอะๆสีพื้นมีแต่ว่าสีพื้นก็คือสวย สวยเลย นี่ สี่สิบห้ากิโลค่ะ สี่พันเจ็ดร้อย นะ สี่พันเจ็ดร้อย เสื้อขอบลูกรีวิวว่างนะแม่ เสื้อขอบลูกรีวิวว่าง แอล เจ็ดสิบแปด ถ้าสนใจรับลูกรีวิวจอเจ็ดแปดได้เลย นะคะ สนใจเสื้อขอบลูกรีวิวจอเจ็ดสิบแปดได้เลยลูกค้าหรือว่าเดี๋ยวมารอดูย้อนหลังได้ แต่ว่าเหลือแค่ลูกรีวิวแล้วนะแม่ลูกใหม่จองเต็มเรียบร้อย อืม เสื้อขอบยังไม่แบ่งโกยนะลูกค้าขายแบบเต็มเต็มก้อนยกลูกไปเลย นะคะเต็มก้อนยกลูกให้เลยนะลูกค้านะ ห้าพันห้า ถ้าปกติพวกป้ายแพนด้าป้ายอะไรเงี้ยจะอยู่ประมาณหกพันเก้า นะของบางปูเพิ่งมาใหม่ เซิร์ฟเซิร์ฟราคาเอาไปลอง test ดูนะลูกค้า ห้าพันห้าร้อยค่ะ ห้าพันห้าร้อย นี่ สวยนะเสื้อครอบลูกค้า ดูได้ทุกตัวเลยอ่ะถ้าเป็นงานของป้ายปู นะคะหัวหัวถ้าจะเป็นหัวล้วน
เนี่ยน่ารักมากเลย น่ารักมาก
เดี๋ยวไปต่องานเดทให้ลูกค้า เดทสี่สิบห้าโล ยี่สิบห้า เอส เอส เอาเดทสั้นก่อนนะแล้วเดี๋ยวต่อด้วยเดทยาวให้ เสื้อแฟชั่น เอ หนึ่งหนึ่งสี่ ยังอยู่นะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ไปให้นะ กางเกงขาสั้นใส่ฝอด้วย น่ารัก
ไม่ดีหรอกว่า
มวนมวน
รุ่นนี้ต้องเหยียบ
ป้า
เธอจะดีป้าน่ารักขออีกที
เออ ถ้าตัวหลังถ้าตัวสีดำน่ารัก
น่ารักมากเลย
เสื้อกั๊กสี่พันเจ็ดค่ะพี่ ยืดขอบห้าพันห้านะคะ